สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูวิธีคั่วข้าวของชาวมงนะครับเป็นการคั่วข้าวเปลือกเพื่อที่จะไล่ความชื้นออก เมื่อความชื้นออกแล้วเนี่ยก็จะเก็บเอาไว้แล้วก็ไปสีข้าวทานได้เลยนะครับ ใช้เวลาคั่วนานไหมครับเนี่ย
อ๋อก็ ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ค่ะ ข้าวที่ตัดเนี่ยแก่แล้วก็สุกแล้วก็ตัดเด็กแล้วก็เอามาแล้วก็ก็ยังมีความชื้นอยู่เนาะเราก็มาทำให้ความชื้นหาย
แล้วเราดูยังไงครับว่ามันมันแห้งแล้วหรือมันใช้ได้แล้ว
อ๋อถ้ากินแล้วมันเม็ดของเขาอะกรอบแล้วอะ
อ๋อเหรออันนี้อันนี้อันนี้ถือว่ายัง
เออ ยังค่ะ
ยังอ๋อ
ทำของตัวเองด้วยแล้วก็รับด้วยค่ะถึงคุ้มที่ตั้งไง
ความชื้นเนี่ยเขาจะเกี่ยวมาแล้วก็ชื้นๆเลยเหรอ
เออเพราะว่าเกี่ยวเกี่ยวเสร็จแล้วก็มาสีแล้วก็เออมาอย่างนั้นก็คือว่าเพราะมันยังไม่ยังไม่ได้ถูกตากแดดก็เลยยังไม่แห้งไงเนี่ยยังชื้นๆอยู่เนี่ยแล้วยังไม่เออไม่ที่ไม่ไม่ดีเนี่ยยังเขียวๆอยู่เนี่ย
อ๋อยังชื้นๆอยู่ อันนี้คือเม็ดเขียวๆอยู่เลยดังนั้นก็ควรที่จะเอามาคั่วไล่ความชื้นก่อน
อืม อืม
เราก็เก็บไว้ได้เลยทั้งปีเลยก็ได้
เออเก็บไว้ทั้งปีก็ได้
อืมอันนี้คือเราไล่ความชื้นเรียบร้อยแล้ว
เออเรียบร้อยแล้ว
อ๋อสีก็จะต่างออกไปเลยเนาะ
อืม มันก็เลยจะแห้งๆเหลืองๆอย่างนี้ ก็ปกตินี่ก็คือว่าเออจะจะไม่ค่อยทำจะไม่ค่อยมีลูกค้าสั่งออเดอร์เนาะส่วนมากก็คือว่าจะกินน้ำนมข้าวหน่อยเดียวนะก็เลยใช้มือคั่วอย่างเดียว อ่า แต่ว่าเหมือนกับว่าปีนี้นี่ข้าวเหนียวดำนี่เหมือนกับว่ามีราคาแล้วก็มีลูกค้าสั่งเพิ่มขึ้นก็เลยเอ่อต้องทำอย่างนี้อ่าก็ทำเยอะ
มีเสียงดังปะทุด้วยนะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก สังเกตดีๆจะมีไอความร้อนขึ้นมาเลยนะครับ
อืม
อันนี้คือร้อนๆอยู่เลยครับ